เอาใจ Fc สมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วครับ วันนี้ผมจัด Ford All New Ranger 4 ประตู 2.0 เทอร์โบมาให้ครับ ต้องคันนี้แล้วครับผม Ford Ranger All New 4 ประตูนะครับ ปี 2022 จด 2023 กับราคาเพียง 599,000 บาท ผ่อนงวดอยู่ประมาณ 1,100 บาทตลอดสัญญาครับ มาดูความสวยเลยครับผม นี่นะครับ คันนี้จะได้มาด้วยสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้าเป็นหน้าโฉมที่หล่อมากเลย หน้าโฉมปัจจุบันเลยนะครับผม ไฟหน้าสวยกริบเลย ไฟ LED มีมาให้ครบเซต ไฟตัดหมอกครบเลยนะครับ ด้านข้างใส่มาด้วยล้อแม็กแต่งซิ่ง 4 เส้นให้เลยนะครับลูกค้า มาชมภายในครับ คันนี้นะครับผมเลขไมล์49,000 โลนะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเป็นพวงมาลัย multifunction 2 ข้างเลยนะครับผมรถสวยมากพี่นะครับมาที่เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงหน้าจอ touch screen นะครับผมหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ ดูสะดวกสบายนะครับมี Apple CarPlay เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบาะสวยสะอาดมากเลยนะครับผมกลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยนะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ ด้านท้ายสวยเดิมนะครับผมโอ้โหไฟท้ายเดิมโรงงาน ด้านท้ายตกแต่งมาด้วยชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับของ Ford Ranger เลยนะ แล้วที่สำคัญมีกล้องมองหลังมาด้วยครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Ford All New Ranger 4 ประตู 2.0 Turbo คันนี้นะครับผมติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0812386699 ครับ